สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูริจงจิระวงศานะครับ ชื่อเล่นชื่อภูมิอายุสิบสองปีนะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้มาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่มหัศจรรย์หลายอย่างแล้วก็ธรรมชาติด้วยนะครับ ข้างหลังของผมนะครับ ก็คือต้นมะกอกนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่มากนะครับ เป็นพันกว่าปีนะครับ เพื่อนๆนะครับ คิดเหมือนกับผมไหมครับว่าต้นนี้นะครับ มีลักษณะคล้ายต้นอะไรครับ ใช่เลยครับ คล้ายต้นในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองครับ ที่เราเคยดูกันนะครับ นอกจากจะมีความมหัศจรรย์แล้วนะครับ ต้นมะกอกนะครับเขาก็ยังมีคุณสมบัติและก็ประโยชน์หลายอย่างด้วยนะครับ เช่นอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือผลมะกอกนั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถนำมาทำเป็นน้ำมันมะกอกครับ ที่เราใช้ในการทำอาหารที่มีประโยชน์อีกด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ว่าได้เลยว่าสำคัญอีกอย่างเช่นกันนะครับ ก็คือใบมะกอกนั่นเองครับ ซึ่งใบมะกอกนะครับ สามารถนำมาสกัดทำเป็นผงชาแล้วก็ทำเป็นชาได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งผงชาพวกนี้นะครับมีประโยชน์ด้วยนะครับ มันสามารถลดคอเลสเตอรอล ลดความดัน แล้วก็สามารถเสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยนะครับ ที่ช่วยในการลดโอกาสโรคหัวใจนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็ให้ความสนใจกับต้นมะกอกด้วยนะครับ เพราะว่าต้นมะกอกนะสามารถอยู่ได้นานมากนะครับ แล้วก็มีต้นนะครับในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ที่มีอายุตั้ง สองพัน ปีนะครับ ที่ยังออกผลนะครับ ยังออกผลได้อยู่นะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็เลยคิดค้นสูตรนะครับ เพื่อจะหาอายุของต้นมะกอกอันนี้นะครับ ซึ่งครับนักวิทยาศาสตร์นะครับ สูตรของเขาก็คือเขาจะนำความยาวรอบรากนะครับ แล้วก็ความยาวรอบรอบต้นนำมาใส่ไปในสูตรของคิดคิดค้นนะครับ แล้วก็จะคำตอบก็จะเป็นอายุของต้นมะกอกเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มาท่องเที่ยวในสวนแบบนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ว่าจะได้มีความสนุกและความเพลิดเพลินแล้วเนี่ยครับ เราก็ยังสามารถสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ได้อีกด้วยนะครับ Science is all around us. วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวของเรานะครับ ท้ายนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ แน่นอนว่าผมจะเอาความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แบบนี้ ที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ฟังอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ